กราบสวัสดีนะครับน้องๆทุกๆคน วันนี้พี่ก็มีคลิปมาฝากอีกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผม คลิปนี้นะครับเอาหลอดมา2หลอดแล้วเอาไปหลอดหนึ่งไปตั้งบนขวดน้ำและอีกหลอดหนึ่งเอามาถูกับกระดาษทิชชู่แล้วไงต่อ แล้วเอาขวดเอาหลอดมาหมุนรอบหลอด โอ้ หลอดมันไม่ชนกันนะครับทุกคน แล้ว อันนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์กันมาได้เรียบร้อยนะครับทุกคนมีหลอดมีขวดมีกระดาษทิชชู่อันนี้นะครับ เราก็เอาหลอดขึ้นมา2หลอดนะครับผม
Okay.
อีกหลอดหนึ่งตั้งไว้ตรงนี้นะ แล้วก็อีกหลอดหนึ่งนะครับทุกคน เราเอากระดาษทิชชู่ขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็ถูนะ และก็ได้เวลาที่เรียบร้อยนะครับที่ทุกคนต้องลองดูนะครับ ทุกคนถึงเวลาที่ทุกคนจะได้ดูแล้วนะครับผม ดูนะครับ ดูเฮ้ย มันไล่ได้เอ้ยมันทำได้จริงนะทุกคน มันเจ๋งมากเลย โอ้โห ดูสิ โอ้ ถ้าแบบนี้ทำได้แบบนี้คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม